ปลาเข็งพอได้เอาไปปิ้งจำจะตำบักถั่วอยู่
เห็นแล้ว ปลาเข็ง ตัวยาวเดี๋ยวมันปลาดุก
อู้ปลาดุกจับดีๆจับดีๆ
ดุกนะ
โตกับสิบุค่อยใหญ่ปานใดเอาใส่ถังดีดีดี
นี่
ดีดีดี ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
นี่อุ้ยสวยขนาด ว้าย ได้ปลานิลนั่นเด้
ปลานิลปลานิล อันนี้คู
ตัวใหญ่มาก สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วนะจ๊ะพี่น้องกินข้าวกินปลาแล้วเรียบร้อยสวยจักหน่อยพากันลงมางมปลา อันดับแรกพี่ฟิล์มสิพาวิทย์ก่อน
วิดหนักออกก่อน
<laughs> บ่อน้อยๆนี่จ้ะให้พี่น้องบ่รู้ว่าสิมีปลาอีหยังแหน่บ่รู้ว่าหน่อยหลายปานใด เอาวิทย์มือนี้สิเบิดอยู่บ่
<laughs>
นี่จ้ะ น้ำก็บ่ค่อยหลายปานใดเด้อจ้ะนี่ ลึกขี้ตมซื่อๆแม่แน่ค่ะ วันนี้ก็สิงมเอา
เลิกขี้ต้ม
เบิ่งปลานำผุนนำเด้อค่ะตัวแม่น สะขึ้นไป ข้างบนมืดละบ่ปลา
<laughs>
เขาต้องวิใส่อันนี้พี่ฟิล์มแนวซ่อนแบบนี้
แมนอยู่แต่บ่มีแนวสอน
บ่มีบ่ผ่าซ่อนค่ะ
อ่าสอน มันมีอยู่เด้
สวิงแบบนี้นะมีแน่
สวิงสวิงสวิงบอกสวิงมันห่างแล้ว
วิ วิใส่สวิงห้างบ่เป็นหยัง มันสิมีปลาน้อย
หาลังเทียปลาหน่อยมันติดกระคุออกไปน้ำเนาะ
แม่นจ้ะ ไปไปเอาสวิงมาไว้วิใส่ วิทย์แล้วแหละบ่มีปลาจักตัว
<laughs>
ก็สิเมื่อยอีกแล้วเนาะ นี่มีหูพอพี่ปิ๊บหูอีหยังคะ หูปูหรือหูกบ ดิ พอน้ำวิทย์แล้วมันเห็นหูดิ หูปลาไหลหรือเปล่า
อ่าไม่แน่ดิ
จกเบิ่งก่อนดูเห็นแน่หู อันนี้ข้างหลัง
นี่ป่ะ
บ่แม่นพูนพูนพูนจ้ะพูน
นี่ป่ะ
แม่น ค่อยๆเปิดออกเด้อ ค่อยๆเอาดินเอามือง่ายดินข้างบนออก ยันมันเป็นกบ นั่นแหละ กบมันสิอยู่ในน้ำแบบนี้อยู่ตีแต่ว่า ตันบ่ หูตันบ่ ลึกอยู่แน่
เลิกอยู่เด้
ปลาไหลบ่
เลิกอยู่เลิกอยู่อันนี้ก็หูคือกัน
หู หูปลาไหลบ่ เอาคือบ่จก จกลงไปเลยหูในน้ำจกได้
เฮ้ย
อีหยัง
นุกเข้าไปแล้ว
อีหยัง
เป็นนุ่มๆเข้าไปแล้ว
กบหรือปลา
จักจัก
นุ่มๆเข้าไปแล้วนั่น เอาวิทย์ก่อนวิทย์ก่อนค่อยจกทีเดียว
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตัน
พอแต่มันจกได้หมดนี่หาถ้าหูในน้ำพ่อน้องอิ๋วบอกว่ามันบ่แม่นกบกับแม่นปลา
สองอย่างนะ
สำนั้นบ่มีอย่างอื่นถ้าอยู่ในน้ำค่ะ ปลอดภัยอ่ะ วิทย์วิทย์วิทย์เดี๋ยวค่อยจกจ้ะ นุ่มๆเข้าไปแล้วเพิ่นว่าไม่หยังล่ะ
อย่างเนาะ
<laughs> กำเลยกำเลย อันนี้น้องอิ๋วบอกแล้วให้กำกำหัวไปเลยพี่ฟิล์ม นี่ปลาเข็งพอได้เอาไปปิ้งจำจะตำบักถั่วอยู่อ่ะ
อืม
บ่เบิ่งเพิ่นอยู่ในขี้ตม
ดุดขี้ตมแล้ว
บ่มีแนวซ่อน น้องอิ๋วเสียดายกุ้งกับ กับปลาซิวเดี๋ยวน้องอิ๋วไปถามย่าเอา
เห็นแล้ว ปลาเข็ง
ได้สองตัวแล้วปลาเข็ง
สองตัวแล้ว
เสียดายกุ้งกับปลาน้อย
หลายเนาะ
หลายคัก เดี๋ยวไปหาแนวมาตัก งมปลาก่อน มันมีปลาอย่างเนี้ยบ่อนี่พี่ฟิล์ม แต่เก่าปลาข้อน่ะสิมีแต่น่ะสิบ่มีตัวใหญ่ดอกเนาะ
ปลา ปลาคอ แมนเพราะว่ามือที่ว่าฝนตกแห้งๆนี่เพิ่นออกมาน้ำน้ำ เพิ่นก็มาอยู่นี่แหละ
มีแต่ปลาเข็งนี่บ่ อืมเบิ่งกุ้งมองหานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่งกุ้ง นะพี่พิมมองหานะ
นี่
แม่น กุ้งเอ็ดหัวซาบลาบอยู่
บักหลายเพี้ย แม่นเบิดเนาะ
เดี๋ยวไปหาแนวมาตักปลาน้อยก่อนด้วยจ้ะ กับกุ้ง
ปลาเข็ง ตัวนึง
น่าสิมีแต่ปลาเข็งนี่แหละจ้ะ เอาตะกร้ามาตักกุ้งน้อยปลาซิว <laughs> บ่บ่ได้จ้ะพี่น้อง เฮาบ่มีสวิงบ่มีแนวซ่อนตะกร้าเพิ่นตักบ่ได้เพิ่นมีแต่ขี้ตม คันๆหาปลา ขี้ตมมันหลายโพด ปลาและมุดขี้ตม
แม่น
เพราะว่ามันบ่มีปลาใหญ่มันมีแต่ปลาน้อยมันมีปลาเข็งซะส่วนใหญ่ ปลาเข็งปลาซิว เท่าที่น้องอิ๋วยืนเบิ่งน้องอิ๋วก็เห็นแต่ปลาเข็งอ่ะเด้ปูปูปู
โอ้พอใจ
ล่างแน่ล่างแน่ ตัวบักใหญ่ ดี
อืม
ปลาหยัง
ปลาเข็ง
ปลาเข็งคือเก่า
เข็งคือเก่า
แสดงว่ามีแต่ปลาเข็งขั้นเอาน้ำขี้ตมเดี๋ยวบัดนี้หันเพิ่นก็สิขึ้นมาอยู่ดอกถ้าฟังเบิ่งเพิ่นขึ้นมาก็ได้เพิ่นสิขึ้นมาอยู่ดอกได้อีกแล้วบ่
ได้แล้วได้แล้วตัวยาวเดี๋ยวมันปลาดุก
โอ้ปลาดุกจับดีๆจับดีๆตัวยาวเด้บัดนี้เพิ่นมาเนี่ยจ้าพี่น้อง
อืม
จับดีๆเด้อเสียวแทนอืม
ดุกนะ
นี่โตก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเอาใส่ถังเลยมีแต่ขี้ตมเนาะถังก็ได้
มี <laughs>
อ่ะงมๆดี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 ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ได้จักโตแล้วปลาเข็งเฮาสี่ห้าโต
ประมาณประมาณสี่ห้าตัวเพิ่นลอยขึ้นมาแล้วดิ
นี่
ปลาเข็ง
ฮะ ปลาเข็งอีกแล้ว
ปลาปลาเข็งหลายอยู่
<laughs> ได้แต่ปลาเข็งเนาะบ่อน้อยๆหลังว่าแหละปลาใหญ่เพิ่นก็ไปเบิดแล้ว
อืม
จ้าพี่น้องพอได้อยู่เอ้างมจักหน่อยเดี๋ยวพาพี่น้องไปอีกบ่อนึงจ้ะ
ครับ
เบิ่งทรง
ฮ่า
เฮ้ยไม่ยังไม่ยังไม่ยัง
เห็นแล้ว
อีหยัง
ปลาปลา
ปลายัง
เห็นแล้ว
<laughs>
น่าจะเป็นปลาดุกครับนี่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 
เร็ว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 
ปลาดุกอีหลิ
<laughs> ลงแน่
ลงครับ
<laughs> ปลาดุกน้อย
งมเรื่อยๆมันมีอยู่เนาะ
มันเริ่มขึ้นมามันอยู่ในขี้ตมขี้ตมพี่ฟิล์มลึกเกิน
ขี้ตมซ้ำแข็งเลย
นี่เฮาบ่มีแนวตักพอละจ้ะสวิงแบบนี้งมเอามีอีกบ่อนึงอยู่ด้วยจ้ะนี่เราสิพากันไปเอาว่านแหงมเอาบ่อหันนะแต่บ่อนี้หันสีกระหมานอยู่เด้นี่
นี่ครับ มันนี่มันมันปลาน้อย
พอได้อยู่ <laughs> ปลาน้อยถ้ามีสวิงแห้งคัก
อืม
แห้งสิได้กุ้งกับปลาน้อยนี่เฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังจ้ะ ยังหัน
ใบไม้ครับ
คือแบบ งมอีกจักหน่อยแล้วกัน
จักหน่อยหนึ่ง
ไปหว่านแหดีกว่า มามาเบิ่งผลงานเฮาบ่อนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่ฟิล์มสิพาไปอีกบ่อนึง
บ่นี้ แม่นสิพาไปอีกครั้งยามบ่ไกลหรอกครับมั้งหั่น
มา
พอได้มันมานอยู่
บ่อน้อยๆบ่เป็นหยังดอกนี่นะจ๊ะ
แม่น <laughs>
เพิ่นมีแต่ปลาเข็งเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นอีก
ปลาน้อยเนาะ
ไป
ไปบัดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งอันอีกบ่อหนึ่งบ่อที่ว่าพี่ฟิล์มหมานปลานิลใหญ่
จ้ะแต่ว่าบ่อนั่นสิเป็นหว่านแหแต่งมเอาเนาะเพราะว่าน้ำเพิ่นสิบ่ค่อยแห้งปานใด
<laughs> แม่น แม่นครับ
แต่ว่าบ่อใหญ่กว่านี้อยู่จ้ะ มาฮอดอีกบ่อนึงแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้ยสิแห้งแล้วได้นี่คือกันน่ะ
ไก่แห้งแล้ว
บ่อนี้มีปลานิลเนาะ
แม่นครับปลานิลปลาคออยู่นำกันเบิด
ปลานิลปลาคอโอ้ยให้ได้ปลาคอเด้อให้ลูกหลานได้ปลาตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ
แม่นมันมันเด้อ
<laughs> อันมันเด้อบัดนี้
<laughs>
บ่อเมื่อกี้นี่บ่อน้อยๆนี่จ้ะ ได้ ปูได้ปลา
ได้ปูได้ปลาได้กบตัวใหญ่ๆ
เอามาลุ้นนำกันจ้ะม่วนๆหมานๆ เป็นบ่อของปู่เองด้วยจ้ะพี่น้องจะถามว่า ได้เลี้ยงเนี่ยกับบ่ได้เลี้ยงด้วยจ้ะแต่ว่าเฮามีสระอยู่แล้วเพิ่นก็สิบืนมาเนาะ
แม่นเพิ่นมาเพิ่นมานำธรรมชาติ
บัดยามน้ำมา บัดยามน้ำมาเพิ่นก็สิมา
มานำฝนตกมื้อนี้
เมื่อเช้านี้น้องอิ๋วมาขัวเบิ่งกบ แม่ติ๊กบอกว่าลองไปเอาเปิดเปิดเบิ่งน้ำขอบๆนี่เพิ่นสิมีกบ ได้ปูสองโตตัวบักใหญ่ นี่อุ้ยสวยขนาด ได้เรียกเซียนฟิล์มแล้วหวานแหแตกแล้วแต่ว่า ยังบ่เคยได้ปลาใหญ่จักเทื่อ
แต่ว่า เฮ้ยถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ถ้าเบิ่งเนาะบัดนี้ นี่นะ
อุ้ยน้ำเย็น
<laughs> อากาศเริ่มหนาวมาอีกแล้วพากันลงน้ำเฮ้ย
แม่น น้ำก็สิเย็นๆ
งมงมงม
หม้องนี้หม้องกลางนี่น้ำก็สิหลายอยู่ครับนี่
มันบ่จิกก่อนบ่ ว้ายได้ปลานิลนั่นเด้
ปลานิลปลานิลอันนี้ครู
ปลายามงมแล้วว่าบ่ติดบัดเอาแหขึ้นมาแล้วนี่เด้
แม่นมันเอาขึ้นมันติด
คนหวานแหก็ได้
<laughs>
อ้วนขนาดเลยพ่อพี่น้องจ๋า
โอ้ย
นี่ มานอยู่เด้อ นี่จ้ะไป เอาใส่ถัง
ใส่ก่อน
ตัวแรกแหกหมาน
อะไรให้มันมันอีกเด้อ อืม
<laughs>
ดีดขี้ตมแค่หนา
จีจีสบายเลย นี่จ้ะ เอา ลุ้นกันบาทต่อไป
โอ้ยใส่เบิ้ง
บ่อน้อยๆนี่จ้ะพี่น้องน้ำสีแห้งเบิดแหละ แต่ว่ามาลุ้นนำกัน ว่าสีมานสำใด ถ้าเบิ่งมันบ้อนก่อนก็ได้เบิ่งมันบ้อนแล้วก็จังหวานนะจ๊ะ
นี่ วางสาวเอาเลยเนาะ
แม่นอะลุ้นนำกันจ้ะ พูน ปลาแล่นออกดวดดวดดวดเลย <laughs> มีแต่ปลาตอง
ปลาตอง
<laughs> น้องอิวเห็นมันโดดออกอยู่เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นปลาข้อ
อืม ปลาปลาเขาแฮ ยาวไปตามปลาเลยเนาะ
พุ่นนะ ให้ติดปลาก่อนจังว่าได้
<laughs>
ยาวไปตามปลาหันนะพ่อเนาะ พ่อเคนนั่งหัวละปานนี้ มันสิให้ปลาเข่าก่อนจักหน่อย ลุ้นนำกัน นี่นี่นี่ ปลายังปลายัง โอ้ยปลาหยังค่ะพี่ฟิล์มตัวบักใหญ่เลย
ปลาเข็งใหญ่
ปลา
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเค็งใหญ่
เข็งใหญ่เข็งใหญ่ เดี๋ยวยกก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิลงน้ำ
<laughs> ปลาขึ้นไปเด้อ ปลาตัวบักใหญ่นะปลาเค็ง
ปลาเข็งใหญ่
ดูตัวเหลืองอ่อยเลย เป็นตะมัน
อืม
นะ เอาไปปิ้งกินกับตำบักถั่ว
ว้าย
โอ้ยระวังระวัง
นี่ กลางที่แทง นี่
นี่ตัวบักใหญ่เอาไปตื่มกัน ไปตื่มกับตัวน้อยเฮา
นี่
<laughs> มีอีกแน่มีอย่างอีกแน่
มีแต่ปลาตอง
หมดแล้ว ปลาตองเต็มแหตลอด
ปลาตองเต็มแหเลย
เอา จ้ะให้พี่น้องน้องอิ๋วกสิพาไป ขุดปูขอบขอบสระนี่หูปูเต็มเลย
เบิ้ง
ตื้นมากแล้วก็โตบักใหญ่เอาปูอีหยังคือโตสีเขียว
เบิ้งน้องอิ๋ว ปูผีหลอก
เอาบะ อ้าปูอีหยังคือโตสีเขียว
ปูสีเขียว
ปูผีหลอกบะ
อ่าเนี่ยเบิ้ง
อันเดพี่ฟิล์มติดปูมาอีกสองตัว
บ่
เดี๋ยวอีกตัวนึงเอาเอาใส่ถังเอาใส่ถังเดี๋ยวน้องอิ๋วถังให้ก่อน อ่ะ มีอีกตัวนึงตัวบักใหญ่เลย
เด้
น้องอิ๋วไปขุดอยู่ขอบขอบกันอู้
นี่หูมันจัง
ตื้นคักโตใหญ่อีกต่างหาก ขุดกันมันเลยจ้ะ เอาไว้ไปดอง นี่จ้ะ น้องอิ๋วขุดฮอดแล้ว ตัวใหญ่ใหญ่ อยู่ตื้นคัก มาขึ้นมา นี่ เอาเอาเอา เด้พ่อแม่พี่น้อง ได้มาแล้ว จริงๆน้องอิ๋วได้หลายตัวเลยเด้อจ้ะนี่ จ้ะ น้องอิ๋วขุดมือเช้านี่ อยู่ในถังพุ่นก็มี ขุดมือเช้านี่ ขนาด ได้อีกแล้ว ฮอดอีกแล้วจ้า อุ้ยสะออนหูตื้นน้องอิ๋วขุดได้มืดมืออีดี นี่ได้เอาได้เอาเลยหูก็ติดติดกันเลยนะจ้าพี่น้อง ขุดอย่างมันเลยจ้ะ ป๊าด ตัวบักง่ายจ้ะ อุ้ย นี่ ตัวใหญ่มาก ตื้นๆเลยค่ะพี่น้อง ตัดระบอหู เป็นไงพี่ฟิล์ม
บ่ตำแล้ว
<laughs> ติดแต่ปลาตองแล้วแม่แน่
แม่นตาขึ้นดีแล้วบัดนี้
<laughs> ค่อยๆฝึกกันไปพี่ฟิล์มเอ้ย ดิ ปลาตองเต็มแหอยู่ด้วยล่ะ มีกำลังใจอยู่ด้วยล่ะไหนปูปูปู
ปูไง ปูไงปูไง
สีเขียวอีกแล้ว
ปูเขียวอีกแล้ว
ตัวที่มันอยู่ในน้ำอ่ะเพื่อสีสีเขียว แต่ว่าตัวที่อยู่บนบกที่อยู่ในหูเพื่อสีมักเป็นตัวสีดำๆ
แม่น
<laughs> ใส่ด้วย จ้ะ กุ้งหอยปูปลา พอได้เมนูยามเที่ยงอยู่เด้ จุดใส่เลย
เขียว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ได้จ้ะพี่น้อง หาอยู่ ได้ปลาไปปิ้งยามเที่ยงอยู่ได้ล่ะแล้วก็ปูนะจ้ะ น้องอิ๋วซีสะสมไว้ดองปู มือละเล็กมือละน้อยมืออื่นจะไปแต่เช้าไปไอไปก่นปู
อืม แม่น
ต้องไปตอนแดดบ่มี มือนี้ค่ะแต่เอ็ดนั่นเอ็ดนี่ก็สายแล้วจะได้มากลนอันตามขอบสระน้อยนึงแต่ว่าสะออนเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆทางผู้เพิ่นบ่ใหญ่ปานนี้
<laughs>
ทางนี้หันใหญ่แฮง
มันตื้น
ตื้นเลย ขอบสระพี่ฟีมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันได้จ้าพาม่วนๆหมันๆกันยามเที่ยงยามบ่ายเนาะ
แม่น <laughs>
คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปเลยด้วยจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ติดตามเราสองคนต่อไปแรงนี้ซิได้คลิปอีกอย่างอีกเนาะพาพี่น้องเลาะอยู่นานนี่เลยจ้ะมืดมือมืดเวน
แม่น